你好，สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起来学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ复习第八课ทบทวนบทที่8นะคะ生词คำศัพท์เรามาดูคำศัพท์ก่อนนะคะเด็กๆอ่านตามเราชื่อนะ床床床衣柜衣柜衣柜อ่านตามเราชนะเด็กๆ书架书架书架台灯台灯台灯洋娃娃洋娃娃洋娃娃阳台阳台阳台打扫打扫打扫路上路上路上小心小心小心又又又又又又放放放有趣有趣有趣活动เรามาเล่นกิจกรรมกันเด็กๆมาดูนะอันนี้คือโคมไฟได้โต๊ะใช่ไหมคืออะไรเติงนะคะเรามาดูว่าอะไรเติงนะคะเราดูอันนี้ก่อนกล้วยเติงเด็กๆคิดว่าถูกไหมกล้วยเติง不对งั้นหยางเติง也不对งั้นเรามาดูหวงเติง不对架灯不对娃娃灯也不对งั้นก็ต้องเป็น台灯台灯真棒เด็กๆเรามาดูนี่นะคะตุ๊กตาคืออะไรนะคะ我们看一看台灯不对洋娃娃โอ้ย洋娃娃ถูกต้อง真棒งั้นเรามาดูอันนี้คือระเบียงคืออะไรนะคะเด็กๆอะไรถ่ายเขาให้คำว่าถ่ายออกมาใช่ไหมอะไรถ่ายอะไรถ่ายนะคะถ่ายถ่าย不对เด็กๆคิดว่าคำไหนถูกต้องนะเรา是ลองจิ้มคำต่อคำนะคะหวงถ่าย不对柜台不对架台不对娃娃台不对งั้นก็ต้องเป็นหยางถ่ายหยางถ่าย真棒เก่งมากโอเคเด็กๆ我们来说一说เรามาฝึกสนทนานะคะหนังสือหน้าที่56ถึง58นะคะเด็กๆเรามาดู56ก่อนนะคะเด็กๆอ่านตาม老师นะอ่านตาม老师พูดเสียงดังๆอ่านตาม老师นะเด็กๆ妈妈我想去大龙家玩行吗妈妈我想去大龙家玩行吗แปลว่าคุณแม่ฉันอยากไปเล่นที่บ้านต้าหลงได้ไหมดูว่าคุณแม่ตอบว่ายังไงนะคะเด็กๆมาอ่านตาม老师你的作业做完了吗你的作业做完了吗你的作业做完了吗แปลว่าการบ้านของคุณทำเสร็จแล้วหรือยังโอเคอ่านตาม老师นะเด็กๆ妈妈我想去大龙家玩行吗你的作业做完了吗真棒เด็กๆมาอ่านตาม老师นะ没有大龙说我们上午一起做作业下午玩电脑游戏没有大龙说我们上午一起做作业下午玩电脑游戏แปลว่ายังต้าหลงบอกว่าพวกเราตอนเช้าทำการบ้านด้วยกันตอนบ่ายเล่นคอมพิวเตอร์เล่นเกมคอมพิวเตอร์ด้วยโอเคนะคะโอเคอ่านตาม老师อีกรอบนึงนะ没有大龙说我们上午一起做作业下午玩电脑游戏真棒เด็กๆมาอ่านตาม老师นะ你的房间打扫干净了吗？你的房间打扫干净了吗แปลว่า ห้องของคุณปัดกวาด สะอาดแล้วหรือยัง โอเค ดูเด็กๆตอบว่าอะไรนะคะ我的房间打扫干净了。我的房间打扫干净了แปลว่า ห้องของฉันทำความสะอาด ห้องของฉันปัดกวาดสะอาดแล้ว真棒อ่านตาม老师รอบนึงนะ你的房间打扫干净了吗？我的房间打扫干净了。真棒อ่านตาม老师นะเด็กๆ好吧早点回家。好吧早点回家แปลว่า โอเค รีบกลับบ้านหน่อยนะ โอเค อ่านตาม老师รอบนึงนะ好吧早点回家โอเค ดูเด็กๆตอบว่าอะไรนะ อ่านตาม老师นะเด็กๆ好妈妈再见好妈妈再见โอเค แม่ สวัสดี แม่ ลาก่อน โอเค อ่านตาม老师นะ好妈妈再见真棒อ่านตาม老师นะเด็กๆ再见路上小心再见路上小心แปลว่า ลาก่อน โปรดระมัดระวังบนถนน โอเค อ่านตาม老师รอบนึงนะ再见路上小心真棒汉字书写练习เด็กๆจนตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่ 61 นะคะ老师มาสอนเขียนตัวอักษรจีนค่ะ คำนี้อ่านว่าฉาย ฉาย เรามาดูขีดที่หนึ่งชื่อว่าหองหองขีดที่สองชื่อว่าชู่เกาชู่เกาขีดที่สามชื่อว่าเพียเพีย真棒คำนี้อ่านว่าฉายฉายโอเค เด็กๆ มาอ่านตาม老师ค่ะไม่เขียนตาม老师ค่ะเด็กๆเขียนตาม老师นะ มาดูว่าขีดนี้มีกี่ขีดนะ เด็กๆมานับพร้อมๆกัน一二三四五六หกขีดเอง เด็กๆคำนี้อ่านว่าฉี ฉีโอเคมาเขียนตามเราชนะเด็กๆเตียนเตียนขีดที่สองชื่อว่าเหิงเหิงขีดที่สามชื่อว่าเพียเพียขีดที่สี่ชื่อว่าหน้าหน้าขีดที่ห้าชื่อว่าเพียเพียขีดที่หกชื่อว่าชู่ชู่คำนี้อ่านว่าฉีฉี真棒เด็กๆเราชื่อสั่งการบ้านนะคะการบ้านแบบฝึกหัดหน้าที่43โอเคเด็กๆดูนะอันนี้คือดูพิงยินแล้วก็เลือกตัวอักษรจีนมาเติมข้างล่างนะเลือกตัวอักษรจีนมาเติมข้างล่างเติมทุกช่องนะคะเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อเป็นชื่อเล่นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ส่งให้เราชื่อค่ะ你好สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗我是欣欣老师今天我们要一起去学习中文วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆวันนี้คือทบทวนบทที่6ถึงบทที่8นะคะ复习生词生词คำศัพท์นะคะเด็กๆบทที่6ก่อนนะคะมาทบทวนตามเหล่าชื่อตั้งใจทบทวนเลยนะคะอ่านตามเหล่าชื่อพูดเสียงดังๆด้วยนะคะเด็กๆอ่านตามเหล่าชื่อค่ะ泰式住宅泰式住宅卧室卧室客厅客厅花园花园厨房厨房厕所厕所呢呢快点快点小区小区屋顶屋顶间间活动เรามาทำกิจกรรมกันทบทวนคำศัพท์ไปแล้วใช่ไหมมาทำกิจกรรมพร้อมๆเหล่าชื่อเลยนะคะเรามาดูอันนี้คือรูปภาพอะไรคะรูปภาพ卧室หรือรูปภาพ泰式住宅หรือรูปภาพ厨房เด็กๆตอนนี้เอามือออกมานะคะเอามือออกมาแล้วก็ชี้คำที่ถูกต้องนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันโอเคนะคะลองดู1 2 3โอเคชี้แล้วนะงั้นเราจะดูว่า卧室มีใครเลือก卧室ไหม卧室不对，卧室不对。งั้นมีใครเลือก厨房ไหม厨房厨房也不对งั้นก็ต้องเป็น泰式住宅泰式住宅真棒เราไปเล่นอันต่อไปนะคะ อันนี้ห้องนอนคือ卧室หรือว่า客厅หรือว่า厕所นะคะ ตอนนี้เราจะให้3วินาทีให้เด็กๆเลือกก่อนนะคะ ตอนนี้เด็กๆเอามือออกมา เอามือออกมาแล้วก็ชี้คำที่ถูกต้อง 1 2 3ชี้เลยนะคะ งั้น老师ลองถามหน่อย มีใครเลือก客厅ไหม客厅มีใครเลือก客厅ไหมคะ客厅不对มีใครเลือก厕所厕所มีใครเลือก厕所ไหมคะ厕所也不对ห้องนอนก็ต้องเป็น卧室卧室นะคะ卧室真棒คิดว่ามีหลายคนถูกต้องเลยนะคะ真棒โอเค อันนี้ดูรูปภาพคิดว่าเป็นห้องรับแขกนะคะ งั้นห้องรับแขกคือ厕所หรือว่า卧室หรือว่า客厅อันไหนนะคะเด็กๆ ตอนนี้เอามือออกมา ชี้คำที่ถูกต้องให้เหล่าชื่อนะ โอเค 1 2 3ชี้หรือยัง ชี้หรือยัง โอเค งั้นเราชื่อลองถามเลยนะ เราชื่อลองถามเลย มีใครเลือก厕所厕所เป็นใครเลือกไหม厕所不对厕所不对มีใครเลือก卧室卧室卧室มีใครเลือกไหม卧室也不对มีใครเลือก客厅客厅คือถูกต้อง客厅ถูกต้องนะคะ客厅คือห้องรับแขก客厅真棒โอเค เรามาทบทวนบทที่7นะคะเด็กๆทบทวนบทที่7ตามเหล่าชื่อนะอ่านตามเหล่าชื่อค่ะ公寓公寓茶几茶几电视电视电话电话冰箱冰箱洗衣机洗衣机告诉告诉干净干净安全安全层层游泳池游泳池坐坐号号โอเค ทบทวนเสร็จแล้วนะคะ มาเล่นกิจกรรมพร้อมๆกันขอต้องช่วงเล่นกิจกรรมจะได้เน้นความหมายนะคะเด็กๆ เรามาดูอันนี้ อ่านว่ากงยู่หรือว่า电视นะคะเด็กๆกงยู่หรือว่า电视ดูรูปภาพก็รู้ว่าเป็นแฟลตใช่ไหมงั้นเราเลือกคำว่ากงยู่หรือว่า电视นะ ตอนนี้เด็กๆเอามือออกมาเลือกก่อนเลย เดี๋ยวเราซื้อค่อยเฉลยกัน โอเค งั้นเรามาดูว่ากงยู่กงยู่อุ๊ย ข้ามไป หมายถึงว่ากงยู่ก็คือแฟลตก็คือถูกต้องนะคะกงยู่งั้นเหลือคำว่า电视คืออะไรนะเด็กๆ电视ไม่ตรงกับรูปภาพก็ลงไฟเลย ลงไฟไหม้เลย电视คือโทรทัศน์ใช่ไหม电视โอเค งั้นอันนี้อ่านตามเราเชรอบนึงนะกงยู่กงยู่真棒เรามาดูอันนี้ โต๊ะน้ำชา คือ电视หรือว่า茶几เด็กๆจำได้ไหมเมื่อกี้เราซื้อป้ายไปว่า电视คำ电视แปลว่าอะไรนะ电视โทรทัศน์ใช่ไหม งั้น电视ก็ไม่ถูกเลย电视不对งั้นก็ต้องเป็น茶几茶几茶几คือโต๊ะน้ำชา茶几真棒โอ้ยนี่มาแล้วจำได้ไหมโทรทัศน์มาแล้วนะคะโทรทัศน์คือ电视หรือว่า电话นะคะเด็กๆอันนี้คิดว่าไม่ยากแล้วตอนนี้เอามือออกมาแล้วก็ชี้หน้าจอเลยดูว่าคำไหนถูกต้อง一二三开始ชี้แล้วนะคะ老师ลองถามเด็กๆก่อน电视คือ老师จิ้ม电视เลยนะเย่โทรทัศน์电视คือโทรทัศน์电视งั้นเหลือ电话电话不对电话แปลว่าโทรศัพท์电话คือโทรศัพท์นะคะ真棒โอเคตอนนี้เรามาทบทวนบทที่8นะคะเด็กๆบทที่8加油อ่านตาม老师นะเด็กๆอ่านตาม老师床床衣柜衣柜书架书架台灯台灯洋娃娃洋娃娃阳台阳台打扫打扫路上路上小心小心又又又又放放有趣有趣โอเคทบทวนคำศัพท์เสร็จแล้วนะคะเด็กๆเรามาเล่นกิจกรรมกันโหต้องเด็กๆจำได้ไหมอันนี้คือเตียงเตียงเราต้องไปหาแอปเปิลที่ถูกต้องใส่ในตะกร้าเขาให้คำ ch พินยินอ่านว่าชื่ออะไรจะได้คำว่าเตียงนะคะเด็กๆเราไปหาพร้อมๆกันนะคะ台哎呀不对娃娃哎呀不对羊不对架不对อวงเย่ถูกต้องอันนี้อวงงั้นก็ต้องเป็นชื่ออวงฉวงชื่ออวงฉวงฉวงคือเตียงฉวงฉวงงั้นเหลือคำว่ากล้วยกล้วยคือตู้เสื้อไม่ได้ปุตุ้ยหลุดเลยโอเคอันนี้เข้าใจแล้วนะคะงั้นเราไปเล่นอันต่อไป อันนี้ตู้เสื้อผ้ามาแล้วตู้เสื้อผ้า เรามาดูคำว่ายีอะไรนะเขาให้คำว่ายีเขาให้เสื้อมาแล้วเหลือคำว่าตู้งั้นตู้เป็นคำไหนเด็กๆเราไปหาพร้อมๆกันนะคะ ถ่ายปูตุ้ยอวงอันนี้ปูตุ้ยแน่นอนเพราะว่าอวงเมื่อกี้คือใช้คำว่าฉวงใช่ไหมใช้คำว่าเตียงโอเคงั้นอันนี้ก็ให้เขาหลุดเลย ต่อไปเรามาดูหวาวะ หวาวะปูตุ้ยเรามาดูหยาง หยาง也不对เรามาดูคำว่าเจีย ไอ้ยา不对ถึงคำสุดท้ายแล้ว <laughs> ก็ต้องเป็นอีกล้วย อีกล้วยคือตู้เสื้อผ้านะคะเด็กๆอีกล้วยเข้าใจคำนี้ยัง เจินปัง โอเคเรามาดูชั้นวางหนังสือชั้นวางหนังสือคือชูอะไรนะเด็กๆชูมีคำว่าชูหนังสือไปแล้วเหลือคำว่าชั้นวางหนังสือชั้นนะโอเคงั้นเราไปดูว่าถ่าย หลุดปุตุ้ยอวงเป็นเตียงใช้กับเตียงใช่ไหมอันนี้จำได้ไหมคะโอเคอันนี้ก็ไม่ถูกต้องแล้วก็อันนี้คือกล้วยเมื่อกี้ใช้คำว่าอีกล้วยตู้เสื้อผ้าใช่ไหมกล้วยก็ไม่ถูกต้องงั้นก็ต้องเป็นชูเจียเด็กๆคิดว่าคำนี้ถูกไหม คุณไหนคิดว่าถูกต้องยกมือขึ้น โอเค เราชื่อลองดูนะ ไอ้ยะถูกต้องแล้วชูเจีย ชูเจียงั้นว้าวะยัง不对ไม่ถูกต้องงั้นชั้นวางหนังสือก็ต้องเป็น书架书架真棒เก่งมากเลย下课ทบทวนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆเลิกเรียนค่ะวันนี้ถึงนี้เลยนะคะวันนี้เรียนถึงนี้นะคะ再见同学们再见。